สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาลุ้นนะครับ แกะเจ้าตัวโอเดนย่าเนี่ยหาการ์ด SSR กันนะครับ ก็ผมเนี่ยได้มาทั้งหมด สิบหก ถุงนะครับ ก็คือ สอง แพ็คแบบนี้นะซึ่งต้องบอกตรงว่าทีแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะหามานะครับ แต่ว่ามีน้องที่รู้จักนะครับ ส่งมาให้นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าน้องมันขี้เกียจแกะหรือเปล่านะครับ มาให้เราแกะแทน ก็โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับก็สำหรับเจ้าตัวการ์ดโอเดนย่านะครับ ที่กำลังตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าของอย่างเงี้ยเนี่ยหายากมากๆนะฮะ ก็เพราะว่าคนเนี่ยเอาไปแกะแล้วก็เก็งกำไรกันนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวขนมโอเดนย่าเนี่ยเป็นขนมที่ผมเนี่ยเคยทานตั้งแต่สมัยเด็กๆนะ คือสมัยเด็กๆเนี่ยมันก็แจกการ์ดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยขนมเจ้าตัวเนี่ยมันก็หายไปจากท้องตลาดเข้าใจว่าน่าจะเลิกผลิตไป แล้วเขาเนี่ยเอากลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการผลิตครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าครบรอบ สามสิบ ปีของขนมตัวนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เลยเอากลับมาทำใหม่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษนะครับ นอกจาก สามสิบ ปีเนี่ยก็คือในทุกๆซองนะครับ เขาจะแถมการ์ดนะครับ การ์ดพลังของทาง Dragon Ball Z นะครับ ซึ่งเจ้าตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบ คือหลายๆคนก็อาจจะสงสัย มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน ขนมอื่นๆเขาก็มีแจกกันทั่วไปนะครับ สิ่งที่มันแปลกนะครับ ก็คือว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือเจ้าตัว Dragon Ball Z เนี่ย คนก็ดูกันเยอะนะครับ แฟนๆเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับ ก็เลยทำให้นักสะสมนะครับ ให้ราคานะครับ เจ้าตัวการ์ดที่เป็นการ์ดชนิดพิเศษของเขานะครับ ซึ่งที่เรียกว่าการ์ด SSR โดย SSR ตัวนี้นะครับ ย่อมาจาก Super Special Rare นะครับ โดยการ์ดเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ของขนมทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ โดยนะครับนักสะสมนะครับเขาให้เจ้าตัวการ์ด SSR ตัวนี้เนี่ยในราคาถึง หนึ่งแสน บาท ใบละ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะ ก็เลยทำให้แบบโอ้โหในตลาดเนี่ยทุกคนเนี่ยไปกว้านซื้อกันหมดเลยนะครับ เพื่อหาการ์ด SSR ตัวนั้นนะครับ แล้วมาขายต่อเพื่อเก็งกำไรกัน ทีนี้มาพูดถึงว่าเจ้าตัวการ์ดที่เขาแถมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ ชนิดอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือการ์ดแบบ normal หรือ common นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ เก้าสิบสี่ แบบครับ แบบที่สองนะครับเป็นการ์ด rare นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า แบบครับ ส่วนแบบที่สามนะครับ ก็คือเป็นแบบ เอส อาร์ นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียก ยู อาร์ นะครับ เป็นการ์ด Special Rare นะครับ จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด แบบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกับ R เนี่ยก็คือตรงที่การ์ด เอส อาร์ เนี่ยจะเอาการ์ด R เนี่ยมาทำการปั๊มทองนะครับ ก็คือจะกลายเป็นการ์ด เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ นะครับ ส่วนการ์ด SSR นะครับ จะเป็นการ์ดพิเศษที่บอกบอกก็คือมีแค่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ใบนะครับ แล้วก็มีแค่แบบเดียว ซึ่งตัวลักษณะของการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะมีปั๊มคำว่า เอส เอส อาร์ เอาไว้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ย ผมก็พยายามไปหาข้อมูลนะ ว่าเฮ้ยเขาแจกการ์ดกันยังไงนะครับ แล้วแบบแต่ละคนเนี่ยยูทูบเบอร์แต่ละคนเนี่ยเขาแกะแล้วได้การ์ดยังไงนะครับ คือมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อช่องไม่ได้เขาบอกว่า การ์ดเนี่ยในหนึ่งแปดในหนึ่งแพ็คเนี่ยที่เป็นแปดซองเนี่ยจะมีการ์ดที่เป็น ยู อาร์ อยู่หนึ่งใบนะครับ แต่นะครับผมได้ถามกับน้องที่รู้จักนะครับ ที่ให้ไอ้เจ้าขนมนี้มาเขาบอกว่ามันเป็นล็อตเก่านะครับ ที่จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งก็หมายความว่าล็อตใหม่เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ ยู อาร์ ในหนึ่งแพ็คนี้นะครับ หรือว่าอาจจะผมจะไม่ได้ ยู อาร์ ทั้งสองแพ็คนี้เลยก็ได้ แต่ผมอาจจะได้ เอส เอส อาร์ แทน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ คือต้องบอกว่าแค่เจ้าตัวถุงขนมอย่างเดียวตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหายากมากๆนะฮะ ซึ่งผมไปสืบราคามานะครับ จากตามร้านออนไลน์ทั่วไปเนี่ยหนึ่งแพ็คตัวนี้เนี่ยแบบที่ยังไม่ได้แกะการ์ดเนี่ยมีมูลค่าสูงถึงหกร้อยกว่าบาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ บางร้านก็ขายถึงเจ็ดร้อยกว่านะ ก็คือแบบว่ายังไม่แกะการ์ดนะครับ ที่ผมเห็นก่อนนะอ่ะสิ่งที่แตกต่างจาก ตอนความจำสมัยเด็กๆนะครับ ก็คือว่ามันจะมีตาสามสิบปีอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวการ์ดเนี่ย เขาจะ แปะออกมาที่ด้านนอกถุงด้านนอกนะครับ คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสมัยที่ผมทานตอนเด็กๆเนี่ยก็คือ การ์ดตัวเนี้ยมันจะอยู่ด้านในนะครับ คือจะเห็นเจ้าตัวการ์ดได้เนี่ยก็คือคุณต้องแกะขนมก่อนนะ แต่ไปตามร้านขายขนมเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจะมีคนที่แกะเอาแต่การ์ดไปนะครับ ส่วนขนมก็ทิ้งไปนะครับ ขนมเนี่ยก็คืออยู่เต็ม <laughs> เต็มถุงขยะเลยนะครับ เอาแต่ตัวการ์ดไปอย่างเดียวนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยเจ้าตัวการ์ดมันอยู่ด้านนอกอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแกะได้ง่ายนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวการ์ดเนี่ยออกมาจากขนมมันก่อน ส่วนขนมเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะเอาไปกินหรือว่าไปให้คนอื่นนะฮะตรงนี้ ส่วนขนมนะครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตโดยบริษัท เอส พี อาร์ Food นะครับ ก็คือ ผู้ผลิตเดียวกับเจ้าตัวโคโกรินั่นเองนะครับ ผมเข้าใจว่ารสชาติน่าจะใกล้เคียงกับโคโกรินะ เดี๋ยวไว้กินขนมทีหลังเนาะ อ่ะ มาแกะการ์ดเจ้าตัวนี้เนี่ยให้หมดก่อนนะครับ คือการ์ดแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีมีรูปตัวละครดราก้อนบอลอยู่นะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นปิกโกโลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหยำฉานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้เจ้าตัวการ์ดอันนี้ เอาออกมาก่อนจากขนมก่อน ก็โอเคครับ ตอนนี้เราแกะมาหมดแล้วนะครับ ทั้ง สิบหก ซองนะ ก็ ก่อนจะไปแกะเจ้าตัวนั้นผมขอลองมากินขนมเขาสักเล็กน้อยนะครับ ดูว่าเฮ้ยมันจะสัมผัสเหมือนกับที่ผมเคยกินเมื่อตอนเด็กๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะจำรสได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองแกะกัน อือหือกลิ่นโคโคลิเลยแหละนะครับ รสชาติมันก็คล้ายๆโคโคลินะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะฮะ มันก็ต้องแตกต่างนะ ขนมคนละอย่างกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะการ์ดกัน เจ้าตัวการ์ดนะครับที่ผมได้มาเนี่ย ทั้ง สิบหก ซองเนี่ยนะครับผม ก็คือผมได้ในส่วนของยำฉานะครับ ซ้ำกันถึง สี่ อันนะครับ ยำฉาผมได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ ผมได้ สาม อัน แล้วก็ปิโกโลนะครับได้มาสอง ปูเต้าเต่าได้มาสองนะครับ คุยลินได้มาสองนะครับ โงฮังได้มาสอง แล้วก็เบจิต้าได้มาหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะครับว่าในแต่ละอันเนี่ยจะได้อะไรบ้าง เริ่มจากอันดับที่ผมได้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ๆกันไป ก่อนจะแกะนะครับ ผมขอแอบสัมผัสก่อนนะครับว่า มันจะ มีความรู้สึกแตกต่างกันไหม คือเท่าที่ลองสัมผัสแล้วก็ลองงองอการ์ดดูนะครับ ลองงองอเจ้าตัวซองอันเนี้ยดูนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางอันมันก็ แข็งอยู่นะครับ ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ อาจจะรู้สึกไปเอง อ่ะ มาแกะกันเลย เริ่มกันที่เจ้าตัวยำฉาทั้งหมด สี่ ซองก่อนนะครับ ได้เป็นฟรีเซอร์ครับ แต่ว่าเป็นการ์ดธรรมดานะครับ common ตัวนี้นะครับยำฉา อ่า อันที่สองนะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ อ่ะ ยำฉาใบที่สามนะครับ ก็ยังได้เป็นการ์ดธรรมดาอยู่ นะครับ อ่ะ ยำฉาอันที่สี่ครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ เป็นการ์ด common มาถึง อันดับต่อไปนะครับ ที่ผมได้เยอะที่สุดก็คือเป็นเจ้าตัวในส่วนของเทพเจ้ามังกรนะครับ ได้มาถึงสามซองนะ อ่ะ แกะ แกะซะเสียหมดเลย ได้เป็นธรรมดานะครับ อ่ะ อันที่สองครับ เฮ้ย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  เป็นขอบทอง ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการ์ด ยู อาร์ นะครับ ก็ได้มาเป็นการ์ด ยู อาร์ นะครับ นี่ ยู อาร์ หนึ่งใบนะครับ อ่า ตอนนี้ ยู อาร์ ออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ยู อาร์ ก็จะ เหลือบๆหน่อยนะครับ ขอบทอง เขียนแค่ no หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ตรงนี้ มีการ์ด ยู อาร์ แล้วก็ได้การ์ดธรรมดามาอีกอันหนึ่ง อืม นะครับ อ่ะ มาเทพเจ้ามังกรอีกอันหนึ่ง เฮ้ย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  ยู อาร์ อีกแล้ว โอ้ย อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ ทองเงินหรือว่า SSR ไม่น่า ไม่น่า คือ คือ <laughs> ยู อาร์ นะครับ ยู อาร์ ธรรมดา นะฮะ อ่า นี่นะครับ ยู อาร์ ธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวของซุนหงอคงนะครับ อันนี้ อ่า เป็น ยู อาร์ ธรรมดานะครับ มาต่อกันด้วยอะไรดี ต่อด้วยพิกโกโลแล้วกันนะครับ แกะมาก็อันแรกก็เป็นการ์ดธรรมดาเลย ธรรมดาสองอันนะครับ ตรงนี้ ปิโกโลต่อครับ การ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับสองอัน ปิโกโลหมดไปแล้ว เอ้ย อ่ะ ปิโกโลหมดไปแล้วนะครับ มาต่อด้วยผู้เฒ่าเต่านะครับ ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยผมได้มาสองอันเหมือนกันนะครับ ผู้เฒ่าเต่าครับ อ่ะ เห็นแล้วว่าเป็นธรรมดา อ่ะ ผู้เฒ่าเต่าอีกอันหนึ่งครับ ก็โอเคครับ นี่คือการ์ดพลังทั้งหมดที่ผมได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ว่า SSR ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าหายากมากๆนะครับนะ ตอนนี้อาจจะต้องลุ้นเสี่ยงดวงเอานะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ที่ใครก็ไม่รู้นะครับ สักคนหนึ่งนะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ